ตัวสวยๆก็เสร็จเราเลยครับ อ่าครับตัวสวยๆนะครับง่ามอัคคีล็อกสไนเปอร์นะครับมีไว้ไม่ผิดหวังครับ ครับ ก็อยู่คลองกิ่งแก้วเหมือนเดิมนะครับง่ามอัคคีล็อกสไนเปอร์นะครับคลองหลังบ้านนะครับ ต้องไปไหนนะครับทำคลิปให้ดูใกล้ๆนะครับ พกไว้ไม่ผิดหวังนะครับสำหรับหนังสติ๊กยิงปลานะครับ ก็สนใจหนังสติ๊กยิงปลาดีๆนะครับทักมาที่เพจเสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับ แล้วก็ มีตัวนะครับอยู่ใต้น้ำลึกๆนะครับแต่ว่า มันไม่มีไซส์ใหญ่นะครับมีแต่ไซส์เล็กๆนะครับ ปลาตะเพียนหรือเปล่าวะใช่จริงๆด้วยเว้ย ปลานิลลอยอยู่นู่นครับ ครับ เพียนครับ ตัวใหญ่ๆไม่ทันมันนะครับมันเร็ว แต่ตัวเล็กครับตัวประมาณสองนิ้วสามนิ้วนี่ลอยเต็มไปหมด ไม่รู้มันมันชอบอะไรเสาไฟเต็มไป ลอยรอบเสาไฟเนาะ โอ้ใส่ไม่ใหญ่ครับ เห็นอยู่ลึกๆขาวๆก็ลองดู นะครับ ไซส์นี้ครับ นู่นครับนู่น